ให้หน่อยได้ไหม
ช้อนเลยหมึกไม่กัดครับช้อนช้อนช้อนโอ้โหได้
โอ้เก่งมากครับซาซิมิ
หมึกซาซิมิด้วยนะครับวันนี้เจออธิบายกินหมึกกล้วยครับ นี่ เราใส่ เราใส่ ใส่ไปตรงนี้แล้วก็ละลายไป ไปได้เสร็จแล้วเราก็กินหยิบอันนี้ไว้ อันนี้มันจะมีแสงๆนิดหน่อย นี่นะ อันนี้ดูสิ มันจะเป็นเหนียวๆนิดหน่อยนะ จิ้มแล้วก็กิน อืมอร่อยมาก เรากินทีเดียวได้ไหม ต้อง กินทีเดียว ยาวๆ อร่อยมาก พัตเตอร์ลาดพร้าวร้อยหนึ่งครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอินเตอร์สุขไว้เลยนะ บ๊ายบาย